สนับสนุนโดยโรงแรมโคสะขอนแก่นมุ่งมั่นสะสมความดีตอบแทนบุญคุณแผ่นดินและพ่อหลวง
วันนี้ก็แสวงหาข้อเท็จจริงจนได้เรื่องเลยนะครับเพราะว่าที่ประชุมปปชวันนี้มีมติครับตั้งอนุกรรมการไต่สวนคดีทุจริตเบิกจ่ายงบประมาณบูรณปฏิสังขรณ์วัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ค่ะ
โดยมีผู้ถูกกล่าวหาสามคนประกอบไปด้วยนายนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์อดีตผอ.พศ
ค่ะ ฮะ
นายพนมสอนศิลป์รู้จักไหม
ห้า
อดีตผอ.พศ นางสาวประนอมคงพิกุลอดีตรองผู้อำนวยการสำนักพระพุทธเอ๊ะเขายังเป็นรองอยู่หรือเปล่าอ๋อถูกย้ายไปแล้วนะฮะสามคนครับ
เขาเป็น ผู้อำนวยการฝ่ายเหมือนสถาปนิกอะไรเงี้ยด้วยอะค่ะอืมคนนี้คุณประนอมเนี่ย
นี่ครับ ตั้งอนุไต่สวนเรียบร้อย
อืม คนคนที่ท่านเจ้าวาดท่านอ้างว่าคุณประนอมมาหาท่านไงแล้วก็บอกว่าเอาเงินทอนเพื่อที่จะไปช่วยวัดวัดยากจน
นะครับ ใช่ใช่ใช่ อ่า ครับ
นะคะเสร็จแล้ววันนี้เนี่ยนะคะวัดต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีมีคนเนี่ยไปขายของให้เราเนี่ยไปซื้อของแล้วไปปล่อยสะเดาะเคราะห์ใช่ไหมคะวันนี้ตำรวจทหารสนธิกำลังการจับกุมผู้ค้าสัตว์ป่าคุ้มครองสิ่งที่เราโยนไม่ใช่สิ่งที่เราไม่ใช่โยนสิ่งที่เราปล่อยน่ะ
เออ
สัตว์ป่าคุ้มครองทั้งนั้น <laughs> ประกอบไปด้วยวัดสร้อยทองวัดสร้อยทองนี่โหเป็นศูนย์รวมการปล่อยปล่อยนกปล่อยปลาเลย
อะไรบ้างอ่ะ ครับ
ได้นกกระจาบมาเจ็ดสิบตัวได้เต่านายี่สิบเก้าเต่าดานสามตัวเต่าบึงหัวเหลืองสองตัว วัดอินค่ะวัดอินได้นกกระติดขี้หมูหกสิบสามตัววัดพญาสุเรนค่ะได้เต่านาแปดตัวเต่าหับหนึ่งตัวเต่าบึงหัวเหลืองสามตัวที่ตลาดอ่อนนุชนะคะเต่านาสี่สิบสองเต่าดำเต่าบึงหัวเหลืองค่ะ
เออ ฮะ ฮะ อ่า
แล้วที่ศาลพระพรหมด้วยค่ะ
ฮะ
ได้นกกระติดขี้หมูแปดสิบแปดนกกระติดแดงสองตัว
โดนจับเลย
ไอ้ที่เราไปปล่อยเนี่ยคือสัตว์ป่าคุ้มครองทั้งนั้นเลยขายสัตว์ป่าคุ้มครองกับเรา
ฮะ เออ แล้วจะปล่อยปูบ้างไหมช่วงเร็วๆนี้ปล่อยปู
พรุ่งนี้
ปล่อยปู
<laughs> พรุ่งนี้ได้รู้กันเพราะว่ามีวันนี้มีคนเข้ามาเขียนบอกว่าไหนๆก็ชวนกันมาจากต่างจังหวัดทั่วทุกสารทิศจะมาไหว้พระแล้วเนี่ยไปไหว้ศาลด้วยนะบอกเอาศาลคดีอาญาหรือบอกเปล่าศาลอะไรก็ได้ไปบนหน่อยนะ <laughs> ส่วนคลิปที่เมื่อกี้ท่านผู้ชมขอดูนะคะคุณพี่วสันต์อัศนีที่ราชบุรีเนี่ยนะคะก็เดี๋ยวชมได้ที่ นิวทีวี สิบแปด นะคะวันนี้สันติสุขกับอัญชลีสวัสดีค่ะ